ท่านประธานคะ เราต้องมองพี่น้องชาวเมียนมาที่เดือดร้อนจากภัยการสู้รบว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นในประเทศเราค่ะท่านประธานมากกว่าที่จะเป็นภัยความมั่นคงที่จะมายึดประเทศไทยเพราะเขาไม่ได้มีเจตนาที่ทำแบบนั้นเขาอยากอยู่บ้านเขาไม่อยากมาที่นี่หรอกค่ะถ้าเขาไม่มีความจำเป็นนะคะท่านประธานคะดิฉันไม่ได้เป็นคนโลกสวยหรือคิดว่าประเทศของเรานั้นเก็บภาษีได้ร่ำรวยกว่าประเทศอื่นที่จะจัดระบบรับรองพวกเขาเหล่านี้ในท้ายที่สุดนะคะการที่จัดระบบรับรองอย่างเป็นระบบจะเป็นผลดีแก่พี่น้องคนไทยและคุ้มค่ากว่าเงินที่เราจะต้องเสียไปค่ะยกตัวอย่างค่ะปัจจัยด้านการศึกษาค่ะท่านประธานปัจจุบันนี้นะคะถึงแม้ว่าโรงเรียนหรือสถานศึกษาบางแห่งนะคะจะ
<coughs> ขนาดด้อมส้ม นะฮะ ยังขอหนีไปเลยครับ นะกับไอ้สสไทยหัวใจมิงกะลาบ้าเนี่ยนะฮะ นะนี่ครับด้อมส้มคอมเมนต์บอกโอ้โห นะสู้กันมาแทบตายจะมาพังเพราะเรื่องนี้ บางคนก็บอกขอหนีไปดีกว่าชัดเจนขนาดนี้ นะ บางคนก็บอกว่า แทนที่จะ อภิปรายเรื่องของ สวัสดิการเด็กไทย เนี่ยครับด้อมส้มตาสว่างบอกกูไม่เอาแล้วขอหนีไปดีกว่าไม่อยู่ด้วยแล้วชัดเจนขนาดนี้จะอธิบายยังไงนี่ นะ ด้อมส้มนะครับสุดยอดฮะด้อมส้มตาสว่างก็ถือว่าเป็นบุญของประเทศ นะกว่าจะตาสว่างได้แหม มันอภิปรายขนาดนี้ มันเข้าข้างพม่าขนาดนี้ นะ ยังจะไปเชียร์ยังจะอะไรมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงละเอา14 ล้านเสียงว่ายังไงครับคุณชอบใช่ไหมฮะ14 ล้านเสียงที่เลือกมานี่คือคุณชอบใช่ไหม ฮะ แต่เห็นว่าอะไรนะไอ้ช่อมันก็ต้องมาชี้แจงแถลงว่าอะไรของเขาเนี่ย พรรคนี้มันชอบเขาเรียกว่าอะไรพออภิปรายเสร็จก็ชอบมาชี้แจงอ่ะ ก็เหมือนในที่กรณีว่าทหารมีไว้ทำไมอ่ะก็ต้องมีคนมาชี้แจงว่าอ๋อทหารเขาหมายถึงนายพลว่าอย่างเงี้ย <laughs> นะต้องมีคนชอบมาชี้แจงแทนในพวกด้อมส้มนะครับคือมันหลายเรื่องหลายราวในพรรคเนี่ยนะหลายเรื่องมากนะไอ้คนชี้แจงก็ไม่รู้ชี้แจงยังไงแล้ว นะ นะครับจริงๆจริงๆควรจะฉลาดได้ตั้งแต่ไอ้ตัดสินว่าพรรคนี้มันล้มล้างแล้วแหละ นะ คือด้อมส้มเนี่ยควรจะฉลาดตั้งแต่ว่า นะเขาตัดสินให้มันล้มล้างเนี่ยนะครับก็ควรจะเลิกเชียร์ได้ตั้งนานแล้ว นะเนี่ย ก็ยังจะไปเชียร์บางด้อมส้มบางส่วนถึงแม้ว่ามันจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะทำเลวทำชั่วพูดเลขผิดพูดเลขถูกนะฮะ กอดอกในสภามารยาทต่ำทรามแค่ไหนมันก็ยังเชียร์ ไอ้พวกด้อมส้มอะนะล้มล้างแค่ไหนกูก็เชียร์แซะสถาบันแค่ไหนกูก็เชียร์มันก็ยังมีอยู่ เพราะประชาชนเนี่ยก็ยังเป็นพวกบ้าๆบอๆบวมๆนะครับแต่กรณีนี้ถือว่าโอ้โห นะประชาชนด้อมส้มบอกรับไม่ได้ นะครับจริงๆมันควรจะรับไม่ได้ตั้งนานแล้วแหละ นะแต่เพิ่งมันจะมารับไม่ได้ก็ถือว่าโอเคแหละนะ ก็ไอ้พวกด้อมส้มก็จะทยอยคะแนนพรรคมันก็จะทยอยลดลงลดลงลดลงความนิยมก็จะลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละนะเขาเรียกว่า ไอ้พรรคนี้เนี่ยนะมันเขาเรียกว่ามันเป็นคนแบบคนบาปอ่ะ เป็นคนแบบไม่ดีอ่ะ พรรคไม่ดีมันก็จะแสดงออกถึงความที่มันไม่ดีไม่ดีไม่ดีออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวคนก็หนีจากมันเองไปหมดอ่ะ นะครับ มันไม่มีทางที่จะได้หรอกว่าโอ้พรรคสมัยหน้าพรรคส้มจะกวาดหมดจะเป็นพรรคเดียวในสภาลองคิดดูครับ ถ้าเกิดมันได้เป็นรัฐบาลนะโอ้โห จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันจะให้พม่ามาเลือกตั้งไอ้พรรคเนี่ย มันจะให้พม่าเลือกตั้งได้ท่านผู้ชม นะมันจะให้เด็กนักเรียนพม่ามาเรียนที่ไทยโอ้โหมันคงได้เดินเต็มโรงเรียนเต็มประเทศไทยอะแต่ นะ ประเทศไทยคงได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรพูดสองภาษากับพม่ากันเต็มไปหมด นะ ลองคิดดูสภาพนะถ้ามันเป็นรัฐบาลนะมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแล้วกัน นะฮะมันจะเป็นยังไงนะมันคงเอาพม่ามานั่งเป็นรัฐมนตรี นะฮะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ